มังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตันเท ปาทาคินี โพธิ
อยู่ อาตมานี่คงจะตายตรงนี้ไปเกิดตรงนั้นตายตรงนั้นไปเกิดตรงนี้ มีวันหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ กอไผ่ ตรงบันไดนี้แต่ก่อนมีกอไผ่ศาลาไม่มีนั่งสมาธิอยู่ นั่งไปจิตมันก็สงบเคลิ้มไปหน่อยหนึ่ง มันก็ค่อยๆเหมือนกับโยนก้อนหินลงไปในน้ำค่อยจมลงไปจมลงไปสงบไป ปรากฏการณ์ประหลาดอันหนึ่งเหมือนกับฝัน เป็นนิมิตอันหนึ่งเหมือนฝันเป็นสุบินนิมิต ฝันเห็นแขก ขี่อูฐมาสองคน มีหนวดมีคำพลุงพลังขี่อูฐมา มาก็พูดภาษาแขกเราก็พูดภาษาแขก ว่าคนหนึ่งเป็นพ่อ คนหนึ่งเป็นพี่ชายมาเยี่ยม มาจากประเทศเลบานอน ในความฝันนั้นก็รู้สึกว่าเรากับเขานั้นสนิทกันมากเป็นพ่อจริงๆเป็นพี่จริงๆแล้วก็พูดกันด้วยภาษาอาหรับ แล้วก็ออกมาตื่นมา ก็เลยมาระลึกได้ว่าโอ้ เมื่อสักชาติหนึ่ง คงไม่นานนักเราคงจะเคยไปเกิดเป็นแขกอยู่ที่ประเทศเลบานอน เมื่อเราไปอยู่ตะวันออกกลางเราจึงพูดภาษาแขกได้ง่ายไม่ลำบากเลย คนไทยไปด้วยกันบางที ไปไหน เขาวิ่งตามเขาอยากจะไปด้วย เราจะไปไหนต่างคนต่างก็เตรียมจะไปด้วย ต้องโกหก เขาถามวันหยุดบอกพี่จะไปไหนวันนี้บอกไปไสดอกกูสินอน กูสินั่งสมาธิ ทำงานมาเหนื่อยก็ให้พักหน่อยสิ เขารอที่เราจะไป ติดเครื่องรถไม่ได้ลูกน้องวิ่งตามขึ้นเต็มรถ เพราะเราไปเที่ยวบ้านแขกไปเที่ยวสวนแขก ไปที่ไหนไม่อดกินเขาหามาให้กิน แขกเขาชอบ ว่าถือขอกินได้ง่ายถือบานห้าถามซื้อกับบ่ขายบ่ว่าแขกบ่ว่าลาวบ่ว่าไทยคือกันเบิด เขาขนให้กิน เสร็จแล้วเขาบอกว่าไปกับพี่มันไม่อดไม่อยากผมอยากไป รู้สึกว่าเราไปอยู่เมืองแขกนี้ เหมือนกับบ้านเราพูดจากับเขาก็สบาย พวกคนไทยเขาว่ามาเกิดอยู่ผีแต่ย่ามใดเขาว่า มาหอนนี่มาเกิดอยู่ผีแต่ย่ามใดเขาว่ามาบอกภาษาแขกเซ้ย ปานสัตว์ประหลาดพวกเฮาเขาว่า แต่รู้สึกว่าเราพูดง่ายๆง่ายที่สุดภาษาแขกเขาบอกว่าพูดยาก อันนี้ก็คงจะเป็นที่เราเกิดมาในวัฏสงสารมันเกิดมาบ่อยๆมันจึงเป็นของเก่าเราจำเมื่อวานนี้จำได้กว่าเมื่อซืน เมื่อวานเราจำได้เพราะมันใกล้ เมื่อวานซืนต่อไปหลายวัน5 วัน 6 วัน 7 วัน 8 วัน 9 วันคืนหลังไปเราก็ลืมไปลืมไป มีคนคนหนึ่งอยู่บ้านแพทย์นี่ยังไม่ตายเดี๋ยวนี้ยังอยู่ เดี๋ยวนี้แกก็ยังอยู่ เกิดขึ้นมาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านบ้านแพทย์นี่ โตมาอายุ 3-4 ปีร้องไห้ อ้อนวอนพ่อแม่ให้พากลับบ้านอยู่บ้านโพนงามอำเภออากาศอำนวย อยากไปหาพ่ออยากไปหาแม่ พ่อแม่ก็ตกตะลึงบอกพ่อแม่มึงอยู่ที่ไหนก็กูนี่เป็นพ่อเป็นแม่มึงเลี้ยงมึงมา เด็กคนนั้นก็บอกว่าพ่อคอยอยู่พูดแม่คอยอยู่บ้านโพนงามบนผ้าคอยไปแน่คอยขึ้นห้อน ลบเราอยู่หลายวันหลายเดือน บ่อยๆเอาไปเอามาก็พากันไปขี่เกวียนไปสมัยก่อนไม่มีทางรถ ไปถึงบ้านโพนงาม เดินขึ้นบ้าน เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เห็นพี่ชายพี่ชายอายุ50 ปี แต่น้องมาเกิดใหม่อายุ4 ปีเรียกบักมาก มึงจื้อกูบ่ได้บ่บักอายประสัน50 ปีเลยเด็กน้อยอายุ4 ปีมาเรียกบักมากอกสิดึกหัวนี่มันคือแต้มแกทำไม เด็กน้อยมาแต่ตาย แกจำพี่ชายแกได้พี่ชายแกเป็นผู้เป็นกำนันอยู่กำนันมากเดี๋ยวนี้ลูกชายก็เป็นกำนันแสวง จำหมดหีบห่ออยู่ในบ้านก็จำ ผ้าคอยอยู่หัน ก้องแขนคอยอยู่หันแหวนคอยอยู่หัน ไปหาเห็นหมดไปไร่ไปนาก็จำได้ต้นแพงอยู่นี่ไปสายไฟจุดหิมแล้วต้นแพง ต้นไม้ก็ยังจำว่ามันอยู่ตรงนี้มันไปไหน นั่นขอให้ท่านจำไว้ว่า มันมีจริงๆนะชาติก่อนมันมีชาติหน้ามันมีอย่าไปหลงไหล ตัดสินใจเอาเองว่าชาติหน้าไม่มี อยากจะให้เข้าใจง่ายสั้นๆนี่ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถามอาจารย์ มื้ออื่นมีบ่
ยังบ่จักครับ
ยังบ่จักบ่ มื้อวานมีบ่
มีเพราะว่าผ่านมาแล้ว
นั่น แต่ว่ามื้อนี้เอามื้อวานมาตั้งเจนเทินไว้นี่ได้บ่
อะไรก็ได้
มื้อนี้เอามื้อวานมาตั้งเจนเทินโชว์ไว้นี่ได้บ่
บ่ได้
เราสังเกตดูอย่างนี้ก็ได้ วันนี้ก็คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเนาะ พรุ่งนี้ต้องมีแน่นอน แต่มันยังมาไม่ถึง เมื่อวานนี้ก็มีมาแล้วเพราะมันผ่านมาแล้วแต่ไม่สามารถเอามาตั้งโชว์ไว้ปัจจุบันได้ แต่เมื่อวานนั้นก็คือพรุ่งนี้ของเมื่อซืน วันนี้ก็คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เราพอที่จะเปรียบเทียบกันได้กับวันนี้เหมือนชาตินี้ระยะสั้นๆพรุ่งนี้เหมือนชาติหน้าระยะสั้นๆเมื่อวานนี้เหมือนชาติก่อน เราไม่สามารถเอาเมื่อวานกับพรุ่งนี้มารวมกันไว้ที่นี่ได้ แต่วันนี้ชาติปัจจุบันเราสามารถรับผิดชอบต่อชีวิต ด้วยมือสองข้างด้วยมันสมอง ถ้าอยากจะให้พรุ่งนี้ดีอย่างไรก็จัดการกับวันนี้ให้มันดีๆพรุ่งนี้ผลมันก็จะตามมา เมื่อวานเราไม่สามารถจะย้อนหลังไปแก้ไขปัญหาอะไรได้ ต้องเข้าใจอย่างนี้ เคยมีฝรั่งมาถามอาตมา เดินมา สอนศีลสอนธรรมให้ก็ไม่ฟัง เขาเรียนจบปริญญาโท มิสเตอร์เอนรี่บ็อกเซอร์ ไม่ได้เทศเลยอาตมาไม่ได้เทศมันเทศให้อาตมาฟังคนเดียว รู้จักหมดประวัติศาสตร์เอเชียประเทศไทยประเทศลาวประเทศเขมรประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนาม ประเทศพม่าประเทศไหนรบเก่งเป็นมาอย่างมันเก่งประวัติศาสตร์โบราณคดี นั่งอย่างเราไม่ได้ต้องนอนคุยฝรั่งมันนั่งนานไม่ได้ ขอโทษนะผมนั่งนานไม่ได้ผมนอนคุยมันว่า อาตมาก็บอกว่า make yourself at home ทำเหมือนบ้านคุณเลยตามสบาย นอนคุยกับเราตั้งแต่หัวค่ำจนเที่ยงคืน เราไม่ได้พูดอะไรมันพูดคนเดียว เราก็เลยนึกว่าวันนี้ฟังฝรั่งเทศเว้ย อุตส่าห์ขี่เครื่องบินมาจากนิวยอร์กมาเทศให้เราฟัง จะหาโอกาสหาช่อง แสดงทำให้ฝรั่งฟังไม่ได้มันพูดเก่งไอ้หมอนี้ สุดท้ายมันดึกมาจนเที่ยงคืน อาตมาก็เลยพูดว่า เดี๋ยวนี้มันเวลาเที่ยงคืนแล้วนะ ฉันฟังยูเล่ามาตลอด ยูจะฟังฉันได้ไหมฉันอยากจะพูดอะไรสักอย่าง ได้เขาว่าโอเค ผมจะฟัง ไม่เล่าอะไรดอกอยากจะถามซะหน่อย ถามเถอะครับว่าคุณถือศาสนาอะไรถามจริงๆศาสนาคริสต์ฉันไหมถามว่าเขาบอก no I have no any religion เขาบอกเขาไม่มีศาสนาใดๆทั้งสิ้นเลย อยู่ในพาสปอร์ตนั่นถือศาสนาอะไร มันดึงพาสปอร์ตโกกะออกมาเลยเอามา ในพาสปอร์ตเรามันต้องมีช่อง religion ช่องศาสนา ของมัน religion ขีดก้ามบ่มีศาสนาอีกตัวพอได้ ถามว่าทำไมจึงไม่มีศาสนา พ่อแม่คุณถือศาสนาอะไร เขาบอกชั่วเขาบอก my father mother they were Christian นี่บอกพ่อแม่ของผมแน่นอนเขาถือศาสนาคริสเตียน แต่ผมไม่ถือ ก็เลยถามว่าทำไมจึงไม่ถือ Not necessary to have any religion we are stand on one leg เขาบอกไม่จำเป็นต้องถือศาสนาใดๆผมยืนอยู่บนขาของผมเขาว่า หวนผู้ใดสิไปเจียกันอยู่หันวะ ขามีก็ยืนเอาเองนั่นตัว มันไปเกี่ยวอะไรกับขากับศาสนา เพราะศาสนาเขามันสอนอย่างนี้สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแล้วแต่พระผู้เป็นเจ้า แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี้ เขาบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ช่วยอะไรเขายืนอยู่บนขาของเขาเขาหิวเขาหามากินเองเขาหนาวเขาเอาผ้ามาห่มเอง อธิษฐานอ้อนวอนหาความอิ่มหาความอุ่นมันก็ไม่มา ก็จริง อาตมาก็บอกว่าคุณจะต้องมีศาสนา House country are the place for our body religion or moral in place for spirit เราก็ใช้วิธีหว่านล้อม บอกประเทศชาติบ้านเรือนเป็นที่อยู่ของร่างกาย แต่จิตใจจะต้องมีศาสนามีคุณธรรมเป็นที่อยู่ คนไม่มีศาสนาเป็นคนอันตรายไว้ใจได้ยาก เป็น dangerous human dangerous เป็นคนที่อันตรายที่สุดไม่มีศาสนา เสร็จแล้วเขาก็เลยถามเอาอย่างนี้ให้ผมถามหน่อย ถ้าท่านสามารถทำให้ผม พิสูจน์ชาตินี้ชาติหน้าได้ ว่ามันมีชาติก่อนมันมีชาติหน้าได้ ศาสนาและผมจะถือศาสนาพุทธนี้แหละ มีทางเป็นไปได้ไหมที่จะพิสูจน์ ว่าชาติหน้ามีชาติก่อนมี อาตมาก็เลยบอกว่า มีสองทางอาตมาว่า two way direct and indirect อาตมาบอกว่ามีอยู่สองทางมีทางตรงกับทางอ้อม โอ้เขาบอกว่าบราโวเขาบอกวิเศษเขาบอก ถ้ามันมีถึงสองทางขนาดนั้นมันก็วิเศษสิครับ ทำยังไงผมจะเอาทางไหน อาตมาก็บอกว่าเลือกเอาทางตรงก็ได้ทางอ้อมก็ได้ ทางตรงทำอย่างไรผมชอบทางตรงเขาบอก ถ้าชอบทางตรงก็ไปผูกคอตาย บอกว่าถ้าชอบทางตรงก็ไปผูกคอตายไป แล้วก็จะเห็นเองมาตายแล้วมันจะได้เกิดไหม เดี๋ยวนี้มันยังไม่ตายมันเกิดมาแล้วแต่ก่อนมันเกิดนะมันเคยตายหรือยังก็ไม่รู้ ก็ไปผูกคอตายซะเลยซะเดี๋ยวนี้ มันจะได้เกิดหรือมันจะไม่ได้เกิดมันก็จะรู้เอง มันก็จะเกิดรู้จาก individual ภายในตัวเอง knowing being individual มันจะรู้ในตัวมันเองเฉพาะตัวไปผูกคอตาย เขาบอกไม่เอาไว้ไม่เอาไม่เอาของ แน่ไหนบอกว่าชอบทางตรง ทางตรงอย่างนี้ผมไม่เอา <laughs> แล้วอาตมาก็บอกว่ายังมีอีก บอกว่ายังมีอีก we have another way มีอีกทางอื่น ทางไหนทางอ้อมเอายังไง หัดนั่งสมาธิ ทำจิตให้เป็น concentration ให้มันสงบให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียว one pointedness ให้จิตเป็นเอกจิตเป็นเอกคตาเป็น one pointedness หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกระจ่างขึ้นมา จิตใต้สำนึก state of subconscious mind มันจะฟูขึ้นมาจะให้เราจำได้ เป็นไปได้หรือเขาบอกว่าได้ กี่วันเขาถาม อาตมาบอกว่า อาจจะ500,000 ชาติก็ได้ หรืออาจจะวันเดียวก็ได้ เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอากาลิโกเว้ยมันเป็น timeless เว้ยมันไม่เกี่ยวกับกาลเวลา จะมากำหนดกี่วัน1 วัน 2 วันไม่ได้จะเป็น500,000 ชาติก็ได้หรืออาจจะเป็น1 วันก็ได้ อย่างนี้ผมก็เสียเวลาทีเขาบอกว่า มันนานเหลือเกิน มีอีกไหมทางอื่นเขาว่า อาตมาก็บอกว่าพอจะเปรียบเทียบ comparison อุปมาได้ suppose that สมมุติว่า ฉันจะถามอยู่ให้อยู่ตอบตามความเข้าใจของอยู่ อยู่เข้าใจอย่างไรอยู่ตอบอย่างนั้นนะ ฉันจะถาม เขาก็บอกว่าถ้างั้นอาจารย์ลองถามดู ก็เลยถามเขาว่าเมื่อวานนี้มีไหม Yesterday have or no have เขาบอกว่า have เขาบอกว่ามีเมื่อวานมี ก็เลยถามต่อไปว่า tomorrow have or no have พรุ่งนี้มีหรือไม่มี have tomorrow พรุ่งนี้ก็มีครับว่าไหนล่ะเราก็เลยถามว่าไหนล่ะที่ไหน พรุ่งนี้อยู่ไหนยังไม่มาถึงเมื่อวานอยู่ไหนผ่านมาแล้ว แล้วตัดสินใจว่ามันมีได้อย่างไรในเมื่อเรามองไม่เห็น ชาติก่อนกับชาติหน้าคุณตัดสินใจเพราะความไม่เห็น มันถูกไหมเหมือนวันนี้ เหมือนพรุ่งนี้คุณไม่เห็นคุณก็บอกว่ามันมีคุณก็ยังไม่เห็น เมื่อวานคุณผ่านมาแล้วเพราะคุณเห็นคุณว่ามันมีอันนี้หรือเป็นเครื่องตัดสิน อันนี้แหละครับ เขาว่าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้กับชาติหน้า เปรียบเทียบกันได้ไหมมันยังมาไม่ถึง เมื่อวานเราไม่สามารถเอามาตั้งไว้ในปัจจุบัน มันเป็นชาติก่อน เหมือนกับชาติก่อนเมื่อวานมันเป็นชาติก่อนของวันนี้ได้ไหมได้เขาบอกว่า maybe maybe อาจจะ เหมือนกับจะเป็นไปได้เขาบอก ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องคิดอย่างนี้สิ พรุ่งนี้เหมือนชาติหน้าวันนี้เหมือนชาตินี้เมื่อวานนี้เหมือนชาติก่อนแต่มันเป็นระยะช่วงสั้น แต่ past life คือชาติที่เกิดมาชีวิตก่อนๆโน้น กับ rebirth ที่เกิดมาใหม่นี้มันช่วงยาว มันจำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้คุณจำได้ไหมคุณกินข้าวกับอะไร เขาบอกว่ากินข้าวกับไข่มดแดง ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินมาที่นี่ได้กินไข่มดแดงเลยจำได้เมื่อวานนี้ครับว่า พอดีหน้านี้แหละหน้าไข่มดแดงพอดีชาวบ้านเอาไข่มดแดงมาเขาจับวางเขาว่าอะไรนี่หนอนหรือเขาว่าอันนี้แล้วของแปลกว่าจับพอ อาตมาก็เลยกินให้ดู ก็เลยไข่มดแดงเขาก็เลยกินเขาบอกว่าอร่อย very delicious เขาบอกแซ่บแท้ๆเขาว่า ก็เลยถามเมื่อวานนี้จำอะไรได้จำได้กินไข่มดแดงเขาว่า ถ้าจะถามว่าเมื่อซืนจำได้ไหม เมื่อซืนกินข้าวกับอะไรจำไม่ได้เขาบอก ปีกายนู่นจำได้ไหมวันที่24ปีกายคุณกินข้าวกับอะไร ยิ่งจำไม่ได้ใหญ่มันยาวเขาว่านั้นก็เหมือนกันชาติก่อนมันก็ยาวมันก็จำไม่ได้ พอพูดอย่างนี้แกก็เลยเข้าใจ ลุกขึ้นกราบ ครับ ผมพอจะเข้าใจ comparison อันนี้การเปรียบเทียบอย่างนี้น่าจะเป็นไปได้ จากนี้ไปผมจะลองปฏิบัติสมาธิ อาตมาก็สอนสมาธิให้เขาเจริญสมาธิ พอดีผู้หญิง พวกผู้สาวทั้งหลายเขามักจะมาทำบุญตอนเช้าพระฝรั่งมา มันเป็นของแปลกๆนะของคู่กันของพวกนี้ พวกเด็กหญิงสาวๆก็มาทำบุญตอนเช้ามาทำ กระลิ้มกระเหลี่ยมมาทำตาส้มตาหวานใส่ฝรั่ง อาตมาก็บอกระวังดีๆนะ เดี๋ยวเด็กผู้หญิงเดี๋ยวสาวๆเขามาทำบุญ อยู่มันยังเป็นหนุ่มอย่าไปมองดูเขานะลูกสาวพญามารนะพวกนั้น มาลา daughter บอกว่าลูกสาวพญามารเดี๋ยวมันจะมาลากคอเธอหนีจากวัดนะ เขาก็ตั้งใจดีนะตั้งใจสำรวมอย่างดีไม่มอง พอเห็นสาวๆมาทำบุญมาจังหัน เขาเดินมาหาอาจารย์ก็บอกมาลา daughter come already I know see I know สุก I know ลูกคนเขาบอกอาจารย์ลูกสาวพญามารมาแล้วก็บอกผมจะไม่ดูมันผมจะหลับตาไว้เขาบอก that would be fine นั่นเหมาะมากดีมาก อย่าไปดูเขาเดี๋ยวมันจะไปหลงรักเขา ไอ้พวกนี้ยิ่งร้ายกว่าเสือนะพวกปากแดงแดง หน้าขาวขาวผมยาวๆปากแดงๆนี่แหละมันกินหัวพระมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นี่ละเสือบอกกัน เดี๋ยวจะมานั่งคิดถึงเสือไม่ได้นะบอก ต่อมา อีกสักเดือนหนึ่ง มีรถสามล้อมาสมัยก่อนรถสามล้อมันมีรถจนไม่ค่อยมีมาก ขี่รถเข้ามาเมียเข้ามาตาม เมียเข้ามาตามผัวไม่กลับบ้านเขาปฏิบัติธรรม พอเห็นหน้าเมียชี้เลยบอกอาจารย์ มาลา daughter come already I must be to return to my home เขาบอกอาจารย์ลูกสาวพญามารตัวใหญ่มาแล้วก็บอก ผมจะต้องกลับบ้านแล้วก็บอก